สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ โอ้โหวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะคะฝนลินสะสะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่วรดาก็พอดีโชคดีมากนะคะ ที่ลูกสาวซื้อไม้รุ่นนี้สั่งไม้มาให้ก็ตัดเสียงได้ระดับหนึ่งก็โอเคนะคะ พอที่จะอัดได้อยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีไม้นี่ตัดเสียงอัดไม่ได้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงวรดาพูดด้วย แล้วก็วันนี้วรดาก็จะมารีบเร่งนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาก็ได้ไปแล้วหนึ่งคลิปเนาะ รีบเร่งนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการค้าของเราเนาะเราไม่อยากให้ YouTube เราเงียบถ้าหากวันไหนเราไม่มีสินค้าลงเราก็นำมาสาระดีๆ ลงให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ท่านเข้าไปดูก็อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่เราเอาคลิปดีๆ มีสาระลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราได้มาตลาดแล้วก็คลิปเสื้อผ้าของเราปกติลงให้นะคะ ท่านเข้ามาดูมาชมทุกท่านนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกอย่างทุกอันทุกอย่างทุกแบบนะคะ วันนี้เราให้ท่านนะคะ ลงไปเมื่อสักครู่ไปไปเอาผ้าลงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝนมันจะน้ำจะไม่ไหลเนาะโอเค เราจะมาสตาร์ทเป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นดักแด้ของเราตอนนี้แม่กี่ทอยังส่งไม่ได้เลยนะคะ ต้นทุนตัวนี้เพราะเป็นผ้าคัดเกรดวรดาก็เลยรอนะคะ ให้แม่กี่ทอได้ได้ได้ผ้ามาอีกรอบนี้นะคะ แต่รอบนี้วรดาก็จะมาให้ท่านอยู่นะคะ ในราคาเดิมนะคะผืนละห้าร้อยสามสิบมีเท่าที่โชว์นี้นะคะ ท่านใดอยากได้ก็ทักมานะคะ แต่ถ้าสินค้ามารอบหน้าบางครั้งมันก็ต้องขายราคาเต็มนะคะห้าร้อยแปดสิบหรือห้าร้อยห้าสิบ วันนี้วรดาก็จะมาขอจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยสามสิบท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ แล้วรับรองนะคะ ผ้าของวรดาไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีอ่าสีที่ error นะคะ ไม่มีสีที่ไม่ตรงปกนะคะ สีสันตรงปกทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราขายสินค้าตรงปกเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดเข้ามาก็รับไปเลยนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะได้สินค้าไม่สวยนะคะขอให้ท่านดูนะคะ ว่าสินค้าของเรางามแท้แน่นอนตรงปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ บางคนจะถามว่าใยไหมคืออะไรมันก็คล้ายๆกับผ้าไหมนั่นแหละค่ะคล้ายๆกันเนาะเลยเรียกว่าดักแด้ใยไหมเนาะ โอเคมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็มาอีกผืนนี้เป็นแดงนะคะ แดงเม็ดมะขามสวยงามมาก เราก็จะมาจัดโปรให้ท่านเห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เราก็มาพิเศษให้ท่านเลยเนาะ number สองห้าร้อยสามสิบท่านใดสนใจรีบเข้ามาเลยนะคะ ท่านใดอยากได้ทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงแท้แน่นอน สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะได้สินค้าไม่ดี ท่านไม่กังวลว่าจะได้สินค้าไม่ไม่เนียบนะคะ เนียบแน่นอนนะคะ สมน้ำสมเนื้อสมราคานะคะวรดาจัดโปรให้เพียงห้าร้อยสามสิบอันนี้ขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรแต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ สินค้า ต่อมาเป็นผืนที่สี่นะคะฝนเริ่มลงแรงแล้วนะคะวรดาก็จะรีบอัดให้พ่อแม่พี่น้องอันนี้สีส้มนะคะสวยค่ะลายบันไดสวรรค์ท่านดูเลยนะคะลายสวยงามแท้แน่นอนเราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะอันนี้ number สามพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะห้าร้อยสามสิบเท่านั้นวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายเรามีกิ่งตรงปกนะคะสินค้าของเรามีกิ่งตรงปกให้ท่านจริงๆนะคะเราไม่ได้โกหกเราขายจากความจริงที่เรามีเนาะสินค้าเรามีแบบไหนเราขายแบบนั้นนะคะเราขายตรงปกทุกชิ้นทุกอันห้าร้อยสามสิบนะคะผ้าดักแด้ใยไหมเนื้อดีเนื้อเนียบนะคะเนื้อละเอียดนะคะของวรดาเป็นเนื้อที่คัดมาแล้ววรดาจะไม่ซื้อผ้าเหมาท่านดูลายนะคะ ดูลายดูเชิงดูสีสวยงามตรงเป๊ะตรงหน้าปกทุกอันเลยนะคะ ดูลายดูเชิงดูสีตรงเป๊ะทุกอันเลยนะคะตรงเป๊ะนะคะห้าร้อยสามสิบเท่านั้นนะคะ นะคะโอ้ยวรดายังว่าใครจะมีวาสนาได้ผ้าผืนนี้สวยจริงๆนะคะสวยค่ะผ้าตัวนี้เป็นสีทองนะคะเป็นสีทองมุกนะคะท่านดูดีๆนะคะตัวนี้เป็นสีทองมุกนะคะงามมากนะคะออกเป็นสีตะกั่วก็ว่าได้นะคะอันนี้วรดาก็จัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยสามสิบบางคนบางที่บางกลุ่มขายผืนละเก้าร้อยนะคะแต่วรดาขายราคาพออยู่ได้นะคะเอาราคาพออยู่ได้เท่านั้นห้าร้อยสามสิบนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยท่านดูลายดูดีๆนะคะตัวนี้สีงามมากสีผู้ดีใส่กับเสื้อสีไหนก็ได้นะคะใส่กับเสื้อสีเหลืองอ่อนก็ได้ใส่กับเสื้อสีครีมก็ได้ใส่กับเสื้อสีขาวหรือใส่กับเสื้อสีชมพูอ่อนก็โอเคทุกสีเลยนะคะห้าร้อยสามสิบเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจทักเลยนะคะงามแท้แน่นอนนะคะผ้าไม่ตกเกรดผ้ามีระดับนะคะผ้ามีเกรดเลยนะคะโอเค ต่อมาตัวนี้อีกนะคะเป็นผืนที่ห้านะคะรีบมากนะคะฝนกำลังเริ่มตกแรงแต่คงจะไม่ได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าวรดาใช้ไม้นะคะตอนนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวก็กลัวผ้าจะเปียกเหมือนกันนี่ค่ะดูนะคะอันนี้เป็นสีกาบอ้อยงามมากนะคะเนื้อแท้ของเขายิ่งสวยนะคะตัวนี้เนื้อแน่นมากนะคะ เป็นชุดๆที่วรดาได้มานะคะสีแบบนี้หมดเลยแล้วนะคะแต่วันนี้เหลือผ้าเดียวนะคะวรดาก็มายกให้ท่านห้าร้อยสามสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะทัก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 มาเลยนะคะทักมาเลยนะคะท่านจะไม่ผิดหวังจะได้สินค้าจากวรดาผ้าคามไปนะคะท่านเอาไปฝากไปต้อนท่านเอาไปให้เพื่อนก็ได้นะคะเพราะว่าสินค้าของเราไม่อายค่ะเอาไปฝากเพราะว่าสินค้าของเรามีมีอ่าที่แบบคุณภาพนะคะมีคุณภาพเราสามารถไปฝากไปต้อนแบบไม่เก้อเขินได้นะคะ มาอีกนะคะตัวนี้เป็นพื้นที่หกนะคะเราก็จะมาสีนี้วรดาเคยมาสาม สาม สามตัวนะคะแต่ขายไปแล้วเหลือผืนเดียวนะคะเพราะวรดาเอาไปตัดสปายขายด้วยนะคะท่านดูดีๆงามมากนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าฟืมเล็กนะคะ ผ้าฟืมฟืมเล็กนะคะ ฟืมยี่ห้าจะเป็นเส้นเล็กนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ เราจัดให้ท่านเลย number หก ห้าร้อยสามสิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย ท่านใดอยากได้ก็โอเคไหมคะ โอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ท่านมันก็ต้องกังวลนะคะว่าสินค้าจะไม่ตรงปกนะคะ เนียบมากนะคะ เนียบเนียบเนียบเลย เพราะวรดาคัดมาแล้วสีก็ตรงปกนะคะ ท่านดูเลยดีนะคะ ท่านดูชัดๆเลยนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านไม่ต้องว่าวรดาจะโกหกท่านวรดาพูดจากความในใจจริงๆของวรดาทุกอย่างที่วรดาเอามาขายนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ผืนนี้ก็งามนะคะ สีฟ้าตัวนี้ สวยแท้แน่นอน สินค้าตัวนี้มาแพงกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไป แต่สีฟ้าตัวนี้โดดเด่นงาม ใสนะคะ วรดาขอขายโปรในคลิปนี้ห้าร้อยบาท ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ เฉพาะผืนนี้ผืนเดียวนะคะ ขาดทุนนะด้วยซ้ำไปนะคะ วรดาจัดโปรให้ท่าน โปร double โปรนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท โปรซุปเปอร์โปรนะคะห้าร้อยบาท ท่านใดสนใจเข้ามาเลยนะคะ โปรซุปเปอร์โปรนะคะ แล้วก็วรดาจะมีผ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วผ้านิ่มนะคะ ผืนนี้มีอยู่สองเม็ดนะคะ อันนี้นะคะมีอยู่เพราะว่าวรดาเอาไปตัดเสื้อแล้วนะคะสองเม็ดจริงๆผ้าชิ้นหนึ่งจะมีอยู่สี่เม็ดเนาะ อันนี้เราตัดไปแล้ว ปกติขายเม็ดสามร้อยห้าสิบ ชิ้นนี้เจ็ดร้อยแต่วันนี้วรดาก็มาโปรให้ท่านนะคะหกร้อยบาทนะคะ ตกเม็ดละสามร้อยคืออันไหนที่จัดโปรได้วรดาก็จัดให้ท่านนะคะ เป็นบางช่วงเป็นบางจังหวะเนาะจัดไปหกร้อยบาทนะคะ มีอยู่สามเม็ดนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีอยู่สามเม็ดนะคะ เป็นผ้าสีตะกอนะคะ สีตะกอเนื้อนิ่มมากนะคะหนึ่งชิ้นนะคะหกร้อยบาทมีอยู่สองเม็ดนะคะ แล้วมาตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเข็นมือนะคะ อันนี้ก็สองเม็ดนะคะ จริงๆตัวนี้ต้องขายเม็ดละสามร้อยแต่วรดามาให้ท่านเม็ดสองร้อยห้าสิบนะคะ เนื้อดีไม่มีตำหนิเนื้อละเอียดมาก อยู่ในนี้ก็สองเม็ดนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เราก็ให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ชิ้นนี้ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าเม็ดลายนะคะหากท่านทักมานะคะ ผ้าเม็ดลายเนาะค่ะโอเค แล้ววรดาจะมาชุดอันนี้นะคะ มีอยู่สองชุดวรดาจะมาขายขาดทุนให้ท่านนะคะ ขายขาดทุนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาชุดนี้สวยงามมากท่านใดได้ไปนี่ คุ้มค่าจริงๆนะคะ นี่สวยงามมาก เป็นผ้าลายอิฐ ลายกะปินะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลายกะปิสวย สวยจริงๆ เนื้อผ้าเรียบต้นทุนวรดาพันกว่าบาทนะคะ แต่วรดาอยากให้กำไรท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คนใดที่ได้ชุดนี้ท่านใดที่เอาไปแล้วเนี่ยโอ้ยเหมาะสมบุญวาสนาจริงๆ ลายนี้สวย ตัวจริงยิ่งสวย หนึ่งพันบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนได้อีก ผ้าไม่มีตำหนิ แต่วรดาอยากเอาเงินมาหมุนเวียน อยากเอาเงินมาช่วยแม่กี่ทอ อยากเอาเงินมาหมุนเวียนหน้าร้านด้วยนะคะ ช่วยกันทั้งทั้งทุกทางนะคะ หนึ่งพันบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีอยู่สองชุดนะคะ ผ้าชุดดักแด้ของวรดาช่วงนี้มีอยู่สองชุดเท่านี้ นอกนั้นหมดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เหมือนกันวรดาก็ให้ท่านนะคะ เนี่ยชุดนี้ยิ่งสวยนะคะ เนี่ยวรดายังคิดในใจเลยว่าคนทำไมไม่ชอบวรดาดูตัวจริงนี่สวยงามมาก สวยจริงๆลายของเขาก็สวยนะคะนี่ค่ะ สวยเป็นเงาวับเลยผ้านี่ไม่มีตำหนิสักอันเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยวรดาขายให้ท่านนี่ขาดทุนนะคะ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท number สิบนะคะ เป็นผ้าดักแด้ชุดนะคะ ตัวนี้สี่เมตรนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตร แต่สี่เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะวรดาให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะแม่แม่จ๋าวรดาไม่ได้โกหกวรดาไม่ได้โม้นะคะ พูดตามความจริงนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ คือวรดาอยากได้เงินมาหมุนเวียนจริงๆ เพราะว่าฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกการค้าก็หยุดชะงักเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็ได้ผ้าชุดดักแด้มานำเสนอให้ท่านนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา หากท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก จากเบอร์ของวรดาผ้าคามนะคะ ท่านใดสนใจจริงๆก็พูดก็คุยทักมานะคะ หรือแคปส่งมาให้วรดาหรือโทรศัพท์มานะคะ ถ้าแม่ๆไม่มีไลน์ก็ดู อี พี เพราะตอนนี้ อี พี ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าแล้ว แล้วก็นำเบอร์แล้วก็จดจดใส่กระดาษแล้วให้เขาโทรมานะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ ท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้วรดาเพิ่มเติมด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาค่ะ